วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำเมนูแซลมอนดองนะคะ ซึ่งจะเป็นแซลมอนดองโชยุผิวส้มค่ะ แล้วก็จะมีซีฟู้ดมาโยค่ะ ที่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ผสมกับมายองเนสค่ะ ตัวนี้จะมีความกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ และจุดเด่นที่สำคัญในเมนูนี้นะคะ ก็คือการเลือกใช้วัตถุดิบที่อร่อยแล้วก็สำคัญมากๆค่ะ ขวดนี้ก็คือคิโคแมนชิโบริตาเตะนามะโชยุค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอสถั่วเหลืองแบบสดค่ะ ส่วนผสมสำหรับการทำน้ำดองนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำแซลมอนดองเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้คิโคแมนนามะโชยุค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความหอมต้นตำรับญี่ปุ่นจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาเป็นโชยุอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยค่ะ อันที่สองก็จะเป็นมิรินค่ะ อันที่สามก็จะเป็นสาเก และก็มีการใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ต้มเล็กน้อยเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะ เพราะว่าในมิรินเนี่ยก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ส่วนสาเกเนี่ยเราใส่เพิ่มเพื่อให้มีความหอมแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเติมพริกชี้ฟ้าสไลด์นะคะ มีต้นหอมญี่ปุ่นสไลด์ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการใส่ผิวส้มค่ะ น้ำดองที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาแซลมอนลงไปค่ะ การดองปลาแซลมอนนะคะ แนะนำให้อยู่ที่เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เราดองแซลมอนนะคะ อยู่ในน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนี่ย เราจะมาทำซีฟู้ดมาโยกันค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ ก็คือการนำน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มายองเนสหนึ่งส่วนมารวมเข้ากันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใส่เนื้อส้มลงไปค่ะ ตอนนี้เราทำครบทุกองค์ประกอบแล้วค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟนะคะ เมื่อได้ชิมเมนูนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่ามีความหอมอบอวลแบบทานเข้าไปแล้วเนี่ยหอมขึ้นจมูกเลยค่ะ คิโคแมนนามะโชยุนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงเอามารังสรรค์เมนูใหม่นะคะ แต่สามารถซื้อติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถทานได้กับหลากหลายเมนู โดยเฉพาะการเอามาจิ้มซาซิมินะคะ ใช้ง่ายแล้วก็อร่อยกลมกล่อมจริงๆค่ะ และพบกับเมนูอาหารอีกมากมายได้ที่ Sino Cooking Club ค่ะ บ๊ายบาย